ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับ กับบล็อก feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พอดีผม เอ่อ ต้องนั่งรถไปทำธุระย่านใจกลางกรุงเทพ ก็ ผ่านตรง บางลำพูนะครับ แต่ก็ไปประตูผี ก็ หยิบกล้องขึ้นมาเก็บภาพเอาไว้นะครับ เพราะว่าไม่แน่ต่อไปภาพตรงนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์เนี่ยครับ อย่างด้านตรงข้างหน้านี้คือห้างนิวเวิลด์นะครับ เลี้ยวตรงห้างนิวเวิลด์ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ย ก็จะผ่านเมื่อก่อนด้านซ้ายมือจะเป็นแหล่งขายชุดนักเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หายหายกันไปบ้าง เหลือแต่ห้างไว้ แต่ว่าผู้กิจการเนี่ยไปอยู่ตามพวกห้างสรรพสินค้าครับ แล้วผ่านเข้ามาตรงนี้จะถึงแบงก์กสิกรไทยนะครับ สาขาบางลำพู ตรงนี้ถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ยก็จะไปถึงเขาเรียกสิบสามห้างนะครับ เลี้ยวไปก็ทะลุซอยรามบุตรีเข้าถนนข้าวสารเข้าอะไรได้นะครับ ตรงไปอ่าตรงไปเนี่ยด้านขวานี่ก็คือวัดบวรนะครับ ด้านซ้ายเมื่อก่อนมีข้าวต้มวัดบวร ที่อร่อย แต่เดี๋ยวนี้ผมว่าไม่อร่อยแล้วก็แพง ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยเกาะไปตามเส้นนี้เลยเนี่ยจะไปถึง สะพานผ่านฟ้านะครับ เส้นจะตรงไปเรื่อยๆนะฮะนี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าวัดบวร ครับ ตรงซ้ายมือเนี่ย ตรงนี้ครับซ้ายมือแล้วก็ส่วนที่เลยวัดบวรไปเนี่ย ก็จะเป็นพวก แหล่งขายพวก เขาเรียกอะไรครับ พวกธงนะครับ ใครต้องการธงชาติต่างๆ หาได้จากที่นี่นะครับ ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานไปก็เป็นวัดตรีทศเทพนะครับ แล้วก็ร้านเป็ดพูนศิลป์นะฮะ ตรงไปเราตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ออกมาตรงแยกผ่านฟ้าแล้วนะครับ จะเห็นโลหะปราสาทอยู่ทางขวานะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเป็นโรงหนังเฉลิมไทย ด้านซ้ายก็เป็นกำแพงเมืองเก่า แต่ตรงนี้ตามในซอย ซอกกำแพงเนี่ยขายแต่พวก ประทัดดอกไม้ไฟครับ ตรงไปเราจะเรียกก็เจอย่านที่เขาเรียกว่าประตูผี ประตูผีเนี่ยก็เพราะว่า ประตูทางด้านเนี่ยเมื่อก่อนเป็นประตูเขาเรียกสมัยก่อนเขาเอาประตูเอาศพออกคนตาย แล้วก็รวมทั้งเวลาที่มีโรคหาลงคนตายเยอะเขาก็เอามาศพออกทางนี้ นะครับ สมัยก่อนตรงนี้ปั๊มน้ำมันล้างแล้วตรงติดติดกันเนี่ยซ้ายมือเนี่ยก็คืออ่าผัดไทยนะครับ มีร้านผัดไทยอยู่สองสามร้านนะครับ อ่าร้าน ร้านที่อยู่มาทางไกลสุดเนี่ยก็จะขายแพงที่สุดดูราคาให้ดีก่อนสั่งนะครับ แล้วก็ตรงไปนะครับอ่าทางขวาเนี่ยแยกเข้าซอยไปจะมีพวกข้าวต้มเป็ดตูผี